สถานคุ้มครองและพัฒนาอาชีพบ้านสองแคว จังหวัดพิษณุโลก จัดโครงการพัฒนาทักษะอาชีพ แก่สตรีและครอบครัว สู่ความยั่งยืนของสตรีและครอบครัว ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการรวมกลุ่มฝึกอาชีพในชุมชน ฝึกอาชีพภายในสถาบัน และช่องทางออนไลน์ เพื่อเพิ่มทักษะ นำไปเป็นทางเลือกในการประกอบอาชีพ และพัฒนาศักยภาพ รวมถึงนำไปพัฒนาต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ ให้กับตนเองและครอบครัว มีการจัดอบรมทั้งหมด สามสิบเจ็ด หลักสูตร ผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมอาชีพทั้งหมด แปดร้อยเก้าราย ศูนย์บริการแม่เลี้ยงเดี่ยวและครอบครัวจังหวัดพิษณุโลก ได้ให้บริการและสวัสดิการแก่พ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวและครอบครัว ในเรื่องการให้แนะนำการฝึกอาชีพ การเลี้ยงดูบุตร หรือสิทธิสวัสดิการที่จะได้รับ สถิติผู้ใช้บริการศูนย์บริการแม่เลี้ยงเดี่ยวและครอบครัว จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ราย ด้านเงินอุดหนุนเงินสงเคราะห์ครอบครัว จังหวัดพิษณุโลก ทั้งหมด สาม อำเภอ จำนวน ห้าสิบแปด ราย ด้านการเสริมสร้างอาชีพแม่เลี้ยงเดี่ยว เข้าร่วมโครงการเชฟอาหารไทยบาย พม. โครงการขับเคลื่อนการจัดสวัสดิการแม่เลี้ยงเดี่ยวและครอบครัว การประชุมเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างทักษะชีวิต แม่เลี้ยงเดี่ยวและครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวในยุคโควิด สิบเก้า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการพัฒนาเครือข่ายและขยายผลด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้าประเวณี ชมรมคบเด็กสร้างบ้านอบอุ่นในโรงเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชุมมอบนโยบายบูรณาการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ด้านการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ เป้าหมายเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน และขจัดความยากจน กิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายป้องกัน และแก้ไขปัญหาการค้าประเวณีในพื้นที่ ชมรมคบเด็กสร้างบ้านอบอุ่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมชมชิมช็อปผลิตภัณฑ์ร้านค้าของดี แบรนด์พอมอพิษณุโลก การจำหน่ายอาหารและสินค้าชุมชนตลาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี อำเภอวังทอง